นี่ไปไหนต่อครับ
ไป River City ครับ
Let's go. สวัสดีครับคุณพี่วันนี้เราไปกำลังไปไหนครับ
เราไป River City
โห River City เนี่ยมันคืออะไรครับ
มันคือแกลเลอรี่ภาพที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โห สุดยอดว่ะ ไป เราไปดูกันที่นั่นกันเลย
Let's go.
นี่ก็จะเป็นตรงสวนตรง สถานีช่องนนทรีครับ ก็สังเกตว่าตอนคืนก็จะมีไฟ ตามถนนซึ่งค่อนข้างสวยเลย ก็มันก็จะมีคนมา
รายการผีไปเนี่ย
<laughs> ไอชิ้นนี้ชอบพูดเข้ากล้องนะเว้ยก็จะมีคนมาถ่ายรูปกัน ซึ่งแบบ สวยมากเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของ สาทรเลยครับผม